ขอเสียงปรบมือให้กับรายการ The Mask Singer หน้ากากพี่น้อง โอเคครับ วันนี้นะครับพวกเราก็จะมาดูหน้ากากนักร้องของเรากัน และนี่ก็คือหน้ากากนักร้องของเราทั้งหมดนะครับ ซึ่งหน้ากากนักร้องของเราในวันนี้แน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าหน้ากากนักร้องของเราจะมีทั้งหน้ากากพยาบาล สวัสดีค่ะหนูเองค่ะหน้ากากพยาบาลค่ะ โอเคนะครับเอาละครับต่อไปครับหน้ากากทักซิโด สวัสดีครับผมเองครับหน้ากากทักซิโดครับ โอเค ต่อไปหน้ากากแม่มด สวัสดีหนูเองหน้ากากแม่มดโอ้อย่ามาเสียเวลากับเจ้านี่เลย เราจะมาเลือกเพลงที่เราจะเล่น เราขอเล่นเพลงตาบทุลีดินดินดินของหน้ากากหอยนางรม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  และเป็นของ ปูจานร้องไหม ถ้าพร้อมแล้วไปชมกับหน้ากากหน้ากากอะไรวะ จำได้แค่หน้ากากพยาบาลหน้ากากทักซิโดหน้ากากแม่มดหน้ากากอียิปต์หน้ากากอาหมวยและหน้ากากแกอิชา อุ้ยถูกแล้ว ผมนี่จำหน้ากากของตัวเองได้มากเลยนะครับ นี่คือหน้ากากนักร้องของเราทั้งหมด ดูดูดู ดูดูเอาละครับเราเริ่มจะมาร้องกันแล้วนะครับ one two three four เริ่มกันเลยนะครับ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงเพราะให้ทุกคนฟังกันนะครับ เกมนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าไม่เครียดนะครับเราเราจะได้ฟังเพลงเพราะๆของ The Mask Singer กันเนาะให้แค่เท่านี้ เพียงเท่านี้ มีเงินการ ที่เคย มี มีให้ ผม ติดเกินร้อย มีเงินทอง เราไม่ค่อยเป็นนะครับ ไม่มีรถเก๋งแอร์เย็นอย่างใครเกลา มีไม้ตี มี และกันเก่า มีไร หน้าตาในสังคมไฮโซ และจะเจอพี่ได้ก็แค่วงในอยู่กับฉันได้ไหม แกเท่าเป็นตายายในบรรดายสุดท้ายเอาละเวทีลุกเป็นไฟแล้วครับ เอาละครับตอนนี้นะครับหน้ากากคนก็ได้หัวไหมเพราะว่าเวทีไฟนะครับ โอ้เปิดไฟเบาๆหน่อยได้ไหมมันมันไหม้แล้วโอ้โหเมื่อกี้ตัวฉันไหม้แล้วช่วยฉันด้วยผิวฉันดำนะเนี่ยไม่ต้องกลัวดำหรอกใส่หน้ากากมิดชิดเลย อืมโดยเฉพาะนางเกชะนางพยาบาลนี่แหละจะดำ โอ้โหคิดถูกเลยคิดถูกตรงฉันเลย เออ ฟังรางไปพร้อมกัน ฟังรางไปพร้อมกัน มีเธออยู่กับฉัน สู้งานในทุกเมื่อ วาน ถึงไรยศถาศักดินาใดถึงชนชั้นล่างแค่ประชาไทยคนเรารักกันอยู่ที่ใจ เงินทองหาได้มันก็สูญไป เราจะรักกันจนแก่เฒ่าไม่ใช่รักกันไว้แค่เล่าบางคู่รักกันไว้แค่เอา บางคนรักกันบางอ่างเปล่าบางทีรักกันเพราะว่าหล่อสวยบางคู่รักกันเพราะว่าตีมวยผู้หญิงบางคนรักผัวรวยกระเทยรักผู้ชายเพราะผู้ขอบคุณเธอที่รักถึงแม้ไม่มีอะไรถึงมีแต่ตัวกับหัวใจจะอยู่กันไปจนวันตายอยู่กับฉันได้ไหม
ยากมากเกมเนี้ย แต่บางทีมันก็ง่ายสำหรับคนมือเร็วนะ เหมือนกับพี่ไงที่ว่าง่ายนะ เล่นแบบเนี้ย เราเป็นธุลี และสู่ธรณี เมื่อไรไฟจะเสร็จเนี่ยโอ้ยปีกฉันไหม้แล้วจ้ะเหมือนกันเลยตัวฉันดำเหมือนกับเธอเลย เดี๋ยวใครพูดทักซิโดเออเองครับทักซิโดก็ดำแม่มดก็ดำเหมือนกันแหละ สงสัยว่าโดนไฟไหม้มาเป็นปีหลายชาติแล้วมั้งเนี่ย ดูตอนนี้นางอียิปต์ไม่สนใจเลย มีแต่แค่ชาสวยๆนี่แหละ
สองคนมีกามเทพสองเป็นละแผลงสอนอยู่สองคงชะตาฟ้าลิขิตหรือจะสู้มานะคนอยู่กับฉันและร่วมปลายชนะความจนอดทนอีกนิดรักพี่นิดไปติดจานน้องหอยคนนี้ไม่ใช่แค่ราชการถึงพี่จะจนแต่พี่ก็ทนไม่เคยอายจะรักแม่ยอดหญิงไม่ทอดทิ้งจนวันตายอยู่กับฉันได้ไหม
เออเลย อ่าอ่าอ่าแรป กันหน่อยแรปกันหน่อย อืมได้อีกแรปนะแรปที่แรปนะ ไอที่แรป ถูกอะไร เดี๋ยวร้องเพลงต่อแต่มาเถียงกันบนเวที
แค่เราเป็นตายายในบรรลายสุดท้ายของดวงชีวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงโรยเป็นธุลี โอ้ฟังรักนี้ไปพร้อมเรา
เหนื่อย พี่เหนื่อยกับมันไม่ได้เหนื่อยกับปากพี่เหนื่อยกับมือนี่แหละ ตอนนี้เนี่ยเวทีจะเป็นฝ่ายด้วยอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของเดอะแมสซิงเกิลหน้ากาก หน้ากาก หน้ากากพยาบาลหน้ากากทักซิโดหน้ากากแม่มดหน้ากากอียิปต์หน้ากากอาหมวยและหน้ากากเกอิชา โอ้ โอ้โหโอ้โห เพลงนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับหน้ากากพยาบาลหน้ากากทักซิโดหน้ากากแม่มดหน้ากากอียิปต์หน้ากากอาหมวยและหน้ากากเกอิชา ครับตอนนี้นะครับเราจะได้อีกละ มีคนมา อันนั้นน่ะมีคนเฟซมาเยอะมากเลย โอเคตอนนี้ได้คะแนนกี่คะแนนเอ่ยโอ้โหได้เป็นแชมป์เลยเหรอ ขอบคุณมากเลยครับที่ให้ผมมีกำลังใจต่อ โอเคถ้าอยากให้มันสมจริงเนี่ยอันนี้จะมีชากระปอง เอ้ยกาชาปองพูดผิดครับกาชาปองนี่เป็นมีโอกาสได้หน้ากากนักร้องทุกคนทุกกรุ๊ปทุกซีซั่นด้วยโอ้โหมาลุ้นกันว่าคุณจะได้หน้ากากนักร้องคนไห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 นส่วนอันนี้นะครับจะเป็น มีโอกาสได้หน้ากากนักร้องที่เข้าถึงรอบ semi-final ทุกกรุ๊ปทุกซีซั่นอีกละอีกละดูไอ้ข้างหลังนี่แบบอาหมวยนี่แบบสวัสดีฮะ มาลุ้นกันว่าคุณจะได้รับหน้ากากนักร้องคนไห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 น คำว่ารับหายนะโอเค วันนี้นะครับผมจะมาถามหน้ากาก พยาบาลก่อนนะครับหนึ่งวินาทีครับจับเวลาครับเดี๋ยวมันเกินแล้วนี่นะ คุณเคยมีความสตรอเบอรี่ไหมครับนอกจากคุณนั่นแหละค่ะที่มีความสตรอเบอรี่ค่ะบ้า คุณชอบสตรอเบอรี่ใช่ไหมครับ ทำไมพูดแบบนี้อยู่ตลอดเลยล่ะครับ ถามแค่คำถามเดียวนะ คุณชอบด้านการเวทมนต์ใช่ไหมครับดิฉันชอบไสยศาสตร์แต่ดิฉันน่ะถ้าดิฉันมีเวทมนต์ดิฉันจะเสกให้คุณเป็นหอยทาก โหดมาก คุณชอบไปเที่ยวประเทศอียิปต์ใช่ไหมครับก็หน้ากากอียิปต์บ้า คุณเป็นคนจีนหรือเชื้อสายจีนครับก็อาหมวยอะทำไมมันพูดแบบนี้วะเนี่ยคุณเป็นคนบ้าญี่ปุ่นใช่ไหมครับ ดิฉันเองค่ะคนที่บ้าญี่ปุ่นที่สุดในโลกก็คือเกอิชา ดิฉันอยากจะบอกว่าอะไรรู้ไหมคะไม่รู้ครับดิฉันรัก คุณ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 มันจะคุณไม่ถึงไหนกันแน่เนี่ย เอาละครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะบายบายจุ๊บจุ๊บ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งพอแล้วพอแล้วไม่ต้องละเอียดไปกว่านั้นนะบ๊ายบาย